สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับเจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันพุธนะครับวันพุธที่ 28 พฤษภาคม 2568 นะครับก็เป็นคิวของศึกพลังใหม่นะครับที่เวทีราชดำเนินครับจัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับมวยมี 2 รอบนะครับรอบแรก 2 4 U 24 นะครับมาตอน 6 โมงแล้วก็รอบที่2นะครับรับชมได้ทางเว็บไซต์ Go Sport นะครับก็ มาตอนช่วงประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับไปดูคู่มวยรอบแรกคู่ที่1นะครับเรือนแพเล็กไทยบิดยิมนะครับเจอกับพนมทวนเล็กศักอินเตอร์นะครับคู่นี้ สู้กันพิกัด 126 นะครับ126 เรือนแพเล็กเนี่ยมา 127.7 นะครับลดไป 1.7 นะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าพนมทวนเล็กนะครับมา 125.7 นะครับก็ ขาดไป 0.3 นะครับเรือนแพเล็กเนี่ยลดไป 1.7 นะครับขณะที่พนมทวนเล็กนะครับก็ขาดไป 0.3 นะครับคู่นี้ชอบไปที่เรือนแพเล็กนะครับและก็คู่ที่2นะครับฤทธิ์มณีสวนจากคาเฟ่นะครับหรือว่าเจ้าเทวฤทธิ์นะครับวันนี้เจอกับเสือสวนอาหารปีกไม้นะครับคู่นี้สู้กันพิกัด 131 ปอนด์เท่ากันนะครับฤทธิ์มณีมา 130.7 ก็ขาดไป 0.1 นะครับซ้อมสวนจากคาเฟ่นะครับประเภทฝีมือดีอาวุธหลากหลายนะครับขณะที่เสือนะครับ มา 131 ตามพิกัดนะครับก็ซ้อมสวนอาหารปีกไม้ที่สระบุรีนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าฤทธิ์มณีนะครับฤทธิ์มณีสวนจากคาเฟ่นะครับและก็คู่รองนะครับ CVO ตอแย้มสวนนะครับเจอกับแสนรักซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับคู่นี้ สู้กันพิกัด 129 นะครับ CVO มา 129.1 นะครับลดไป 0.1 นะครับนักชกจากประเทศบราซิลนะครับแต่ว่าฝีมือดีนะครับอาวุธครบเครื่องเลยนะครับหมัดเท้าเข่าศอกนะครับกาแลกาบวกนะครับขณะที่แสนรักเนี่ยซ้อมอยู่กับทีมงานซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับเมื่อเช้ามา 127.7 นะครับก็ขาดไป 1.3 นะครับคู่นี้ชอบไปที่ CVO นะครับ CVO ถ้าราคาเป็นต่อเองก็ออกตัวบางทุนหน่อยแล้วกันนะครับส่วนคู่เอกนะครับเด่นพยัคฆ์สอสมหมายนะครับเจอกับชาติชนินนายกจอยปลาจีนนะครับหรือว่าอภิชาติมวยไทยนะครับคู่นี้สู้กันพิกัด 137 นะครับ 137 เจ้าเด่นพยัคฆ์เนี่ยมา 137.1 นะครับก็ลดไป 0.1 นะครับขณะที่ชาติชนินนะครับมา 136.9 นะครับก็ ขาดไป 0.1 นะครับขาดไป 0.1 นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเด่นพยัคฆ์นะครับเด่นพยัคฆ์สอสมหมายนะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับ CVO ต่อแย้มสวนนะครับแล้วก็เด่นพยัคฆ์สอสมหมายนะครับส่วนช่วงที่2นะครับรับชมในทางเว็บไซต์ Go Sport นะครับคู่ที่1นะครับปราบปรามเล็กชวสันต์นะครับเจอกับเสือเกมชอโชคเจริญการช่างนะครับคู่นี้ชกกัน140นะครับ140เจ้าปราบปรามเล็กมาตามพิกัดนะครับ140ขณะที่เสือเกมเนี่ยมา 139.2 นะครับก็ขาดไป 0.8 นะครับคู่นี้ชอบไปที่เสือเกมนะครับเสือเกมชอโชคเจริญการช่างนะครับและก็คู่ที่2นะครับหยกวีวินยิมนะครับเจอกับยอดสนั่นชอโชคศักดิ์ศรีนะครับคู่นี้สู้กัน145นะครับช่วงที่2เนี่ยมีแต่มวยเวทใหญ่ๆนะครับ145 ปอนด์นะครับคู่นี้สลับเจ้าหยกเนี่ยมา 144.9 ขาดไป 0.1 นะครับขณะที่ยอดสนั่นนะครับมา 146.8 ลดไป 1.8 นะครับคู่นี้ชอบไปที่หยกนะครับหยกวีวินยิมนะครับแล้วก็คู่รองนะครับอเมริซาสิทธิ์กรุงนะครับ <coughs> เจอกับราฟาเอลเกียรติกำธรนะครับคู่นี้ชกกัน 148 ขยับเวทขึ้นมาอีกนะครับ สำหรับเจ้าอาเมริซาเนี่ยมา 147.5 นะครับก็ขาดไป 0.5 นะครับขณะที่เจ้าราฟาเอลนะครับมา 147.6 นะครับก็ขาดไป 0.4 นะครับคู่นี้ชอบไปที่อาเมริซานะครับอาเมริซาสิทธิ์กรุงนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับกลางปีน้อยพีเคแสนชัยนะครับเจอกับเป๊ปซี่สิทธิ์วัชรชัยนะครับหรือว่าสจารุวรรณนะครับคู่นี้สู้กัน 132 นะครับ เจ้ากลางปีน้อยมา 131.8 ขาดไป 0.2 นะครับขณะที่คู่ชกนะครับจะเป๊ปซี่นะครับมา 132.6 นะครับก็ลดไป 0.6 นะครับคู่นี้ชอบไปที่กังปีน้อยนะครับมวยชอบช่วงที่2นะครับอาเมริซาสิทธิ์กรุงนะครับและก็กลางปีน้อยพีเคแสนชัยนะครับส่วนช่วงแรกนะครับซีวิโอและก็เจ้าเด่นพยัคฆ์นะครับ4ตัววันนี้นะครับซีวิโอต่อแย้มสวนนะครับเด่นพยัคฆ์สอสมหมายนะครับอาเมริซาสิทธิ์กรุงนะครับและก็กังปีน้อย PK แสนชัยนะครับนี่คือ4ตัวชอบวันนี้นะครับรายการศึกพลังใหม่ที่เวทีราชดำเนินนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจแล้วก็ YouTube นะครับทุกๆช่องทางของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ